อยากได้ game pass map SpongeBob ราคาถูก แต่ไม่อยากให้รหัสใช่ไหมครับทุกคน Bubble Shop ช่วยคุณได้นะครับ มีบริการเติม game pass SpongeBob ที่ไม่ต้องให้รหัสเลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100%นะฮะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นซื้อตัวละครใน SpongeBob Tower Defense สนใจจิ้มตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ อยู่กับเกม SpongeBob Tower Defense อีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะ อัปเดตที่ 14 แล้วครับทุกคนโอ้โหนี่ครับไอตัวนี้ที่ผม spoil ไปคลิปก่อนนะฮะทุกคนมาแล้วนะฮะทุกคน ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะ คิดว่าเป็นตัว Exclusive จากตู้อันนี้นะฮะเนี่ยฮะจากตู้ตรงนี้นะครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับมันเป็นตัว Exclusive ของ part นะครับทุกคนตรงนี้นะฮะทุกคนนี่ครับอยู่อันนั้นหลังสุดเลยนะครับนี่ครับตัว part ใหม่นะฮะก็นี่เป็นตัว splash นะครับทุกคนตอนนี้มี 50 ตัวเองนะฮะก็ damage 1,200นะครับก็ cooldown 1.5 วิระยะ 17 นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะสำหรับเห็น stat ตอนนี้แล้วนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าอนาคต stat จะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเค ต่อไปนะครับทุกคนอัปเดตต่อไปก็คือ Faction are here ก็คือระบบเขาเรียกอะไรนะ ระบบเหมือนกิลด์ครับทุกคน feeling guild นะฮะเขาว่าประมาณว่านี่ครับให้เราเดินทางไปที่ Faction Ground นะครับผมแล้วก็จอย1ใน 3 กลุ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป Faction Ground ก่อนนะทุกคนนี่ฮะมาตรงนี้ครับผม มันจะมาถึงตรง Hall of Champion นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีนี่ครับข้ามมาก่อนนะ Hall of Champion นะครับทุกคนนี่มันจะเป็นแบบว่า100 อันดับผู้เล่นนะครับ ทุกคนว่าใครแบบตึงที่สุดนะฮะอันนี้ผมอันดับเท่าไหร่เนี่ย อันดับไม่ติดนะฮะอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น board level นะครับทุกคนอันนี้บอร์ดอะไรเอ่ยมีปาราโปติดไหมวะปาราโปน่าจะติดอยู่นะปาราโป6,000อ่ะปาราโปอยู่ไหนวะ6,000ปาราโปน้องชายพี่พีนะฮะหาไม่เจอช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูนะ อันนี้เป็นอะไร most unit variant นะครับทุกคนนี่ฮะใครมี unit มากที่สุดนะครับทุกคนส่วนอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็น most unique trade compress อ๋อเป็นการ trade ต่างๆนะทุกคนนี่ฮะอันนี้เป็น most time spent AFK นะทุกคนอันนี้ก็คือคนที่แบบว่า AFK ได้เยอะที่สุดนะครับนี่ฮะส่วนฝั่งนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย coming soon โอเคยังไม่มานะครับ อันนี้เป็น best luck reroll trial นะฮะ secret formula นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นบอกนะว่าได้กี่ reroll นะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยครับ มีติดบอร์ดเยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นมีคนได้ bad luck เยอะที่สุดนะครับผมก็คือไอ้รูปบัคหัวกะโหลกนะฮะทุกคนนี่ฮะโอ้คนนี้ได้18อันเลยเหรอเนี่ย FC พี่พี่ไปเล่นอีเวนต์ไหมเดี๋ยวก่อนนะอัดคลิปก่อน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น most story ทุกคนเล่น story นะครับ complete มากที่สุดเท่าไหร่นะฮะโอเค ส่วนนี้เป็น most challenger นะครับทุกคนเล่น challenger ชนะมากที่สุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็น most raid นะครับเล่น raid มากที่สุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่เป็นbest luck นะครับผม summon unit secret นะครับผมโอ้โหคนนี้อันโนได้76ตัวเลยเหรอเนี่ยโอเคครับส่วนนี้เป็น most unit fuse นะครับน่าจะเป็นแบบฟิวชั่นนะมั้งนะฮะ all time season โอ้มี all time มี season ด้วยเว้ยเอ้ยเจ๋งว่ะระบบเขาดีนะฮะโอเคครับเรามากระโดดเข้าที่นี้เหมือนเดิมนะฮะทุกคน Faction are here นะทุกคนมาอยู่ในหัวข้อ Faction are here นะฮะเข้ามาตรงนี้นะทุกคนนี่ครับ SpongeBob กล้ามโตนี่นะฮะเรากด yes เข้าไปเลยครับทุกคน นี่พอเข้ามาแล้วจะมีตรงนี้ฮะ Join Faction นะครับ ให้เราเลือกนะฮะ1 2 3นะผมจะเลือกสีเหลืองนะครับทุกคน เพราะงั้นมาเป็นสีเหลืองกับผมดีกว่านะครับทุกคนนะ อยู่สีเหลืองด้วยกันดีกว่าทุกคนเชื่อผมเชื่อผมนะครับ ผมโปรโมทในสีเหลืองนะนี่ฮะ เรามาเป็นสีเหลืองแล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับ Faction Shop นี่ฮะ จะมีของให้แลกตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีระดับ tier unlock บอกนะครับทุกคน แล้วส่วนอันนี้หาจากไหนใช่ไหมครับทุกคน นี่ครับเขามีกล่าวบอกอยู่นะฮะว่าเนึงดูก่อนนะ อ้าว อันนี้ไม่มีอ่ะ เออ ไอตรงอันนี้ไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงออกก่อนปึ๊บ ไอตรงดูนี้ไม่มีนะฮะ นี่ไงมีแล้วนี่ครับผมเขาบอกว่า หา faction point เนี่ยได้จากการเล่น story mode พวก end raid mode แล้วก็ challenge แล้วก็ raid แล้วก็ quest ต่างๆนะทุกคน แล้วก็เราสามารถใช้ point เนี่ยในที่ faction shop ของเราได้นะที่เราเข้าไป faction นั้นนะครับทุกคนเป็น OP reward นะฮะ แล้วก็ unlock new shop offer by rushing faction milestone นะครับอันนี้เป็นแบบ unlock แบบระดับพิเศษนะทุกคน แล้วส่วนไปอันนี้เป็น the faction finish ก็คือ faction ไหน ที่ทำการแบบได้คะแนนสุด top ของซีซั่นนั้นนะทุกคนจะได้รับไอเทมที่ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนนี้ Hall of Champion เราดูไปแล้วเนาะ ต่อไปคือ Join Krusty Clown นะครับทุกคน Krusty Clown นี่เป็นของเติมนะทุกคน อัปเดตนี้เน้นตัวพวกของเติมจัดๆเลยนี่ครับทุกคนโบนัส Daily Reward นะฮะนี่ครับ ราคา 349 นะทุกคนจะได้ของอย่างนี้นะฮะ <laughs> ก็คือก็คิดว่าเยอะไหมผมว่าน่าสนใจคืออันที่3ด้านล่างสุดนะจะเป็น Exclusive ของต่างๆนะทุกคน แต่ส่วนตัวผมไม่สนใจเพราะมันแพงจัดๆเลยนะฮะทุกคนเดือนละ300กว่าบาทนะทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะฮะโอเคครับ แล้วต่อไปอัปเดตอะไรอีกเลยปุ๊บ New Shop Offer ไม่มีแล้วนะฮะ ก็คืออ๋อ New Shop Offer นี่มีไง อันนี้เป็น bundle ใหม่นะทุกคน แล้วก็เป็นพวก food ใหม่เป็นพิซซ่า food นะครับ แล้วก็ Golden Spatula Golden อะไรต่างๆ เป็นของเติมนะทุกคน ก็ลองไปดูกันได้นะทุกคนสำหรับสายเติมนะครับ นี่ฮะ พิซซ่ามาใหม่นะทุกคน เปลี่ยนแค่หน้าตานะ แต่ XP น่าจะได้มากกว่าขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูที่Faction ดีกว่าครับ จุดเด่นของอัปเดตนี้เลยนะฮะ นี่พอเราเข้า faction ไหนนะครับ มันก็จะมี faction ขึ้นมาบอกตรงนี้นะฮะทุกคน ปรับเราเข้าไปเลยนะครับ เขาทำระบบดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมลงหินก่อนนะ ไม่นะ you cannot mouse โอเค อันนี้เมาส์ได้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้เป็น shop นะครับ เราอยู่ใน shop tier 3ตอนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย S4 อ๋อ เราต้องมี 1,500 เหรียญในการunlock นะครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ สีเหลืองของผม อันดับลังท้ายสุดเลยเนี่ย โอ้โห เหลืองของฉัน ทุกคนต้องมาช่วยเหลืองของพี่พีเยอะๆนะครับทุกคน นี่ฮะ unlock next milestone อ๋อ นี่ไงต้องใช้ 5 ล้านนะครับในการ milestone นะทุกคน เอาละเหลืองๆช่วยกันหน่อยแล้วกันนะเหลืองๆ ดูทรงว่าเหลืองๆเราจะชนะไหมวะเนี่ยลังท้ายเขาเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น challenge นะครับ นี่ไงตรงนี้นะฮะ มีให้ลงเล่นเลยไม่ต้องแบบวับไปวับมานะครับ มี raid มี Story นะครับทุกคน โอ้โห ครบครันนะครับ ส่วนนี้เป็น earn reward โดยการ AFK นะครับ น่าสนใจมาก ส่วนนี้เป็น shop นะฮะที่เราดูกันนะครับ โอ้ มีกล่องระดับ Secret นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเนี่ย มีกล่องระดับ Mythic มี Challenger Crate โอ้โอเค นี่เป็นกล่องพิเศษนะฮะ โอ้มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าสนใจมากครับทุกคน อัปเดตนี้ไม่ใช่อัปเดตที่เกี่ยวกับตัวละครนะ แต่เป็นอัปเดตเกี่ยวกับพวกแบบ performance พวกกับระบบกิจกรรมต่างๆ ให้ทุกคนได้แบบมีความแบบเล่นด้วยกันมากขึ้นนะครับทุกคน feeling สนุกขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค feel like good so good เลยนะฮะทุกคน โดยรวมอัปเดตนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับแล้วก็เชิญชวนมากันเยอะๆนะทุกคนมาอยู่สีเหลืองกันเยอะนะครับทุกคนมาช่วยสีเหลืองกันหน่อยนะทุกคนนะพี่ๆเลือกสีเหลืองว่างั้นต้องเลือกสีเหลืองกับพี่ๆนะครับทุกคนโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากมันยอดมากนะครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนจุ๊บๆทุกคนจ้าขอบคุณที่ดูนะครับจนจบนะทุกคนมีใครดูจนจบพิมพ์บอกหน่อยนะว่าดูจบหรือเปล่านะครับทุกคนบ๊ายบายจ้า